บริษัทกรุงไทย-แอกซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชน ตอกย้ำการเป็นผู้นำประกันชีวิตเปิดตัวโครงการ กรุงไทย-แอกซ่า Advisor Your Future Your Way ความสำเร็จในแบบที่เป็นคุณ ที่มุ่งมั่นยกระดับบทบาทของตัวแทนประกันชีวิต ให้ก้าวสู่มาตรฐานใหม่ของที่ปรึกษามืออาชีพด้านประกันชีวิตและการเงิน เพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์ความเป็นผู้นำด้านการให้คำปรึกษาด้านประกันชีวิต พร้อมรองรับความต้องการของลูกค้าที่หลากหลายในปัจจุบันครับ
ครับก็สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับในเรื่องของการเติบโตในส่วนของฝ่ายตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยเรามีธีมนะครับที่เราเรียกว่า Bigger and Bolder นะครับก็คือเราต้องการจะเติบโตนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับกล้าที่จะทำอะไรที่มันใหญ่ขึ้นเจริญก้าวหน้าขึ้นนะครับในส่วนของปีนี้ โดยที่มีการวางลูกค้านะครับเป็นศูนย์กลาง วางลูกค้ามาก่อนนะครับก็คือ customer first ส่วนในส่วนปีหน้านะครับเราก็จะนำไปสู่การที่เราเจริญเติบโตนะครับด้วยการที่กล้าทำในสิ่งใหม่ๆ กล้าที่จะแนะนำนวัตกรรมใหม่ๆนะครับออกสู่ตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็โครงการในการสร้างและพัฒนาตัวแทนนะครับอย่างเต็มระบบอย่างเต็มรูปแบบอย่างที่วันนี้เราเปิดตัวครับ กรุงไทย แอกซ่า Advisor นะครับ Your Future Your Way นะครับความสำเร็จ ในในแบบที่เป็นของคุณนะครับซึ่งซึ่งเป็นโครงการที่ทีมงานเนี่ยใช้เวลานะครับในการศึกษานะครับเพื่อที่จะเข้าใจนะครับบริบทเข้าใจธรรมชาติของคนที่จะเข้ามาในอาชีพนี้นะครับว่าคนแบบไหนเหมาะสมกับโปรแกรมแบบไหน อะไรที่จะทำให้เขาสามารถประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ได้ แล้วก็อยู่กับเราไป อย่างยั่งยืนนะครับเพราะว่าสำคัญมากสำหรับอาชีพนี้เนี่ยซึ่ง เราต้องการคนที่เข้ามาในอาชีพนี้แบบเป็นมืออาชีพ แล้วก็อยู่ดูแลลูกค้าเนี่ยไปตราบนานเท่านานนะครับ
กรุงไทยแอกซ่า Advisor มี สอง แบบคืออะไรนะคะ
โอเคครับเอ่ออย่างที่เรียนนะครับกรุงไทย Advice Advisor กรุงไทย แอกซ่า Advisor กับกรุงไทย แอกซ่า Advisor X นะครับสำหรับ Advisor ก็คือสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มนะครับเป็นโอกาสใหม่นะครับของเขาที่เขาเอ่อไม่มีประสบการณ์นะครับเอ่ออาจจะเป็นไม่ใช่ไม่มีประสบการณ์ว่าเฉพาะเด็กจบใหม่เท่านั้น แต่ว่าคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์ทางด้านการเงินมาก่อนนะครับจะเป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์นะครับหรือว่าทำอาชีพอื่นมาก่อนเนี่ยแล้วมีความสนใจมีความตั้งใจจริงเนี่ยก็สามารถมาเข้าโครงการนี้ได้ ส่วน Advisor X นะครับกรุงไทย แอกซ่า Advisor X เนี่ยสำหรับคนที่มีประสบการณ์ละทางด้านการเงินมา ไม่ว่าจะเป็นนะครับเอ่อบลนะครับทำกองทุนมาก่อนนะครับทำธนาคารมาก่อนนะครับอันนี้ก็มาได้นะครับแต่ว่าวัตถุประสงค์จะต่างกันละนะครับเพราะว่า Advisor X เนี่ยเราเรียกว่าเราอยากจะผลักดันให้สมกับศักยภาพของเขาในการที่จะเติบโตเนี่ยเอ่อเป็นผู้บริหารเนี่ยได้เร็วขึ้นครับ
ทราบจุดเด่นของโครงการกรุงไทยแอกซ่า
ครับผม
Advisor ค่ะ
ก็ จุดเด่นของ Advisor กับ Advisor X ก็อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือ สาม เรื่องหลักๆ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของการที่เราพยายามจะเอาคนที่เข้ามานั้นเป็นกลุ่มที่เน้นเรื่องของการพัฒนานะครับ เรื่องของการสอน เพราะงั้นการเรียนรู้เนี่ยเป็นเรื่องเรื่องสำคัญ เราให้ความสำคัญเรื่องของคนมาก เพราะงั้นการเรียนรู้ต่างๆ เหล่านี้จุดเด่นคือจะให้ทั้ง ผู้ที่ส่งเข้ามานะครับ หรือต้นสังกัดเนี่ยรวมถึงตัวผู้เรียนเอง แล้วก็ผู้สอนก็คือฝั่งของบริษัทเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็สร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับคนกลุ่มนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่การเรียนรู้นะครับ เพราะงั้นเรื่องที่สองที่ตามมาคือมันไม่ได้เรื่องแค่การเรียนรู้อย่างเดียว แต่มันเป็นการที่จะนำคนเข้ามาเพื่อสร้างความเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ สร้างคนที่จะเข้ามานอกจากการเป็นตัวแทนอย่างเดียวแล้วเนี่ยเขาสามารถเติบโตพัฒนาสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ครับขอเสริมนิดนิดนึงนะนอกเหนือจากนั้นก็คือในหลักสูตรของกรุงไทย แอกซ่า Advisor เนี่ยจุดที่เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของระยะเวลาซึ่งกระชับกว่านะครับในในโปรแกรมทั่วๆไปของเราเนี่ยแค่สิบเดือนเท่านั้นเองนะครับ
บริษัทตั้งงบสำหรับการสนับสนุนการสร้างตัวแทนใหม่ตรงนี้ไว้เท่าไหร่คะ
เต็มที่เลยครับ
ภายในหนึ่งเดือนที่คาดว่าตัวแทนใหม่จะเข้ามาประมาณเท่าไหร่
ผมว่าเรามีการตั้งเป้าหมายไว้ในใจ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราถือโชคลางนิดนึงเราเราเราขอไม่บอกตัวเลขแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวแต่แต่แต่ผมคิดว่าทีมงานมุ่งมั่นตั้งใจกับโปรแกรมนี้มากแล้วก็แล้วก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราต่อยอดจากสิ่งที่เราสร้างไว้แล้วขึ้นไปอีก
ตอนนี้เรามีตัวแทนเท่าไหร่อ่ะ
จากปัจจุบัน
ครับ
ตอนนี้มีตัวแทนเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นสามพันคนครับ
หนึ่งหมื่นสามพัน
หนึ่งหมื่นสามพัน ครับณปัจจุบัน
แล้วเดี๋ยวเมื่อกี้ตอบพี่ต้อมพี่ต้อยนิดนึงนะครับ ก็คือโครงการนี้นะครับจะเริ่มมกราคมนี้
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยด้วยแรงสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ จะทำให้ถ้าคนเนี่ยรู้เร็วนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการเราได้เร็วนะครับ แล้วก็อยากให้เข้ามากันเยอะๆครับ
ครับเพราะว่าเราเสริมเสริมเสริมทางคุณชัยณรงค์นิดนึงนะครับก็คือวันนี้ คือวันที่หนึ่งธันวาคมเราเปิดตัวก่อนที่จะเริ่มโครงการจริงๆเนี่ยหนึ่งเดือนเพื่อให้ทางทีมงานของพวกเรานะครับรวมถึงพี่น้องพลังตัวแทนนะครับท่านผู้บริหารในทุกภาคส่วนรวมถึงสาธารณชนเนี่ยได้ตระหนักรู้ถึงโครงการใหม่นี้นะครับซึ่งเป็นโครงการที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งและจะได้เตรียมความพร้อมนะครับหนึ่งมกราคมสมัครได้เลยนะครับแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้จริงๆก็บอกว่าคุณกฤษเนี่ยมีแพลมๆไปไว้เบื้องต้นนะครับว่าเดี๋ยวจะมีทีเด็ดตามมาที่เกี่ยวกับโครงการนี้นะครับที่เราจะประกาศนะครับในในวาระต่อไป
ที่ ที่บอกว่าตะกี้ตะกี้บอกว่าสนับสนุนให้อ่ามีความเป็นเจ้าของ เราคือจะสนับสนุนให้เป็นอ่าเจ้าของสำนักงานด้วยไหมคะ หรือว่ายังไงคะตอนนี้สุดท้ายของโครงการ
อย่างนี้ครับ คือผมว่าเราต้องมองอาชีพตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยเปลี่ยนไป สิ่งที่เราเข้ามาตั้งแต่วันแรกเนี่ยเขาจะต้องมองว่าเราอยากจะให้เขามองนะครับว่าอันนี้คือธุรกิจของเขา มันคือการสตาร์ทอัพมันคือธุรกิจสตาร์ทอัพของเขาในวันแรกที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาเป็นตัวแทนเขาขายเองรายได้ตกที่เขาเองมันคือลักษณะเหมือน self-employed นะฮะเขาจ้างตัวเองในการทำงานนะครับแต่ว่าเมื่อร้านเขาเนี่ยเริ่มเติบโตสมมุติว่าเปิดเป็นร้านกาแฟเริ่มขายได้เยอะขึ้นลูกค้าเยอะขึ้นเขาก็คงต้องการทีมงานนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเราอยากจะปลูกฝังว่าถ้าเขามองว่าเป็นกิจการของเขาเองเป็นการเป็นสตาร์ทอัพของเขาเองการเติบโตต่างๆเนี่ยมันจะทำได้เร็วขึ้นแล้วก็มั่นคงมากขึ้นครับ
ใช่ครับ
ตัวแทน Advisor นี่จะแตกต่างจากตัวแทนธรรมดาอะไรยังไง
ตัว
เป็น เป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมเขาครับนะครับในช่วงแรกนะครับว่าเราทำยังไงให้กลุ่มนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราต้องเลือกคนที่มีศักยภาพนะครับแล้วพอเรามาเตรียมความพร้อมเขาด้วยหลักสูตรที่เข้มข้นเนี่ยทำให้เขาสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นครับ
แล้วอย่างนี้จะแตกต่างจาก AXA Prime Blue ยังไงอะคะตัวนี้ Advisor
ผมว่าเป็นเป็นเป็นการต่อยอดจาก AXA Prime Blue ครับนะครับ AXA Prime Blue เราทำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่ต่างกันชัดเจนเลยเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วครับว่าประสบการณ์ของคนแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยไม่เท่ากันแต่เราดันเอาไปเข้าในบ่อหลอมหล่อหลอมเนี่ยเดียวกัน
อืม
มันก็เริ่มมีความไม่เหมาะแล้วนะครับเราก็เลยมีไอเดียขึ้นมาว่าถ้างั้นแยกลองดูนะครับ
อ่า อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยเนี่ยก็คือเราเริ่มเติมนะครับไม่ได้เป็นการ train จากเอ่อ Academy เราเท่านั้นแต่ว่าจะมีสถาบันการศึกษาชั้นนำเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวขอ
อ่ะ
เคลียร์เรื่องสัญญาให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วจะบอกอีกทีนึงนะครับแต่ว่ารับรองเป็น
อุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อน
top แน่นอนสำหรับประเทศไทยนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคนของเราด้วยครับ
ก็คือต่อไปก็จะก็ยังมี Blue ก็ยังอยู่
บูไม่อยู่แล้วครับตอนนี้จะกลายเป็น
ไม่อยู่แล้วก็คือกลายเป็น Advisor ไป
ครับ
ใช่ครับ
เลย
ใช่ แต่คราวนี้
ใช่ครับ
แล้ว AXA Prime เฉยๆยังมีไหมคะยัง
ใคร อ่าผมกำลัง
ขอบคุณ
มีไหมคะ
จะพูดพอดี
ขอบคุณมากเลย
ยัง
ครับเพราะ
ครับอันนี้
มีไหมคะ
คืออย่างนี้เราจะแยกให้มันชัดเจนไปเลย
โอเคค่ะ
สำหรับตัวแทนหรือที่ปรึกษาที่จะเข้ามาในอาชีพใหม่นะครับและอยากจะทำงานเต็มเวลา อยากจะสร้างธุรกิจต่อเนื่องไปเป็นของตัวเองในอนาคต อยากจะอย่างที่ทางพี่เน่งบอกว่าจะเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยก็มาเข้าโครงการนี้
อ่ะ
กรุงไทย แอกซ่า Advisor หรือกรุงไทย แอกซ่า Advisor X แล้วแต่ความพร้อมแล้วแต่พื้นฐานของแต่ละคน แต่เมื่อเขาเข้ามาแล้วเราต้องการพัฒนาศักยภาพของเขา เราก็ต้องต้องมีตัวอะไรให้เขาคว้า
อ่า
นั่นก็คือคุณวุฒิ คุณวุฒิที่เรามีก็คือ AXA Prime ซึ่ง ในปีหน้า
ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่เราจะพัฒนาต่อยอดไปอีกนะครับ
อ๋อ
มีการ AXA Prime คุณวุฒิตัวนี้เนี่ย ก็จะปรับรูปโฉม
อืม
ให้ยิ่งตื่นเต้น
อืม
น่าคว้ามากขึ้นนะครับ ซึ่งท่าน ซี ดี โอ กับท่าน ซี เอ โอ ตอนนี้กำลังทำงานอย่างหนัก แต่ขออุบไว้ก่อน เดี๋ยวรอเปิดตัวพร้อมๆกันในเดือนมกราคมครับ
ค่ะถามเพิ่มเติมคุณสมบัติของเอ่อกรุงไทย Advance X เพราะว่ารายได้
Advisor Advisor X
อ่าครับ
Advisor X ตอนนี้เพราะว่ารายได้เพิ่มมาเป็นสองเท่าเนี่ยค่ะ ข้อจำกัดหรือขีดความสามารถของเขาตรงนี้เนี่ยคุณสมบัติควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ เป็นยังไงคะ
ไม่หมายถึง
คุณสมบัติของบุคคลที่จะเข้า
คุณสมบัติของคนสมัคร Advisor X
ถ้าจะเข้ามาเป็น X
เออเราเน้นที่ระดับปริญญาตรีขึ้นเลยครับ
อืม
แล้วก็มีความรู้มีประสบการณ์ แล้วยิ่งถ้ามีพื้นฐานเรื่องของการเงินการธนาคารแบบนี้เราก็รับแบบเหมือนสัมภาษณ์เป็นพิเศษเลย
อืม ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ เราจะดูความพร้อมไงครับว่าใครเนี่ยเวลาที่เข้ามาเนี่ยจะนอกจากจะดูประวัติแล้ว วุฒิการศึกษาแล้ว เเราจะมีการสัมภาษณ์ด้วย เพื่อให้ดูว่าแต่ละท่านเนี่ยมีมีความพร้อมมี commitment ที่จะไปตรงไหน นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่คนที่เข้ามาในโครงการที่จะต้องรับผิดชอบตัวเอง แต่ว่าคนที่เป็นคนที่ชักชวนเข้ามาก็คือท่านผู้บริหารเนี่ยก็มีส่วนร่วมในความรับผิดชอบนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ที่จะต้องเลือกเข้าให้ถูกนะครับ
ปัจจุบันธุรกิจโบรกเกอร์ธนาคารแล้วก็ประกันเองเนี่ยก็พยายามที่จะหา advisor ที่มีความรู้ทางด้านการเงิน แล้วก็ความรู้ทางด้านประกันเข้ามาในการบริหารจัดการเงินให้กับลูกค้าเนี่ยค่ะเรามีจุดเด่นอะไรในการที่จะดึงดูดให้ คนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาการเงินเนี่ยเลือกเรา
ครับ ผมขออนุญาตตอบแล้วกันนะครับก็ผมคิดว่า แน่นอนครับทางทางคนที่จะเข้ามาในอาชีพนี้เนี่ยคงต้องดูว่า ความความความตั้งใจของคนที่จะเข้ามาในอาชีพนี้เขาคงจะไม่ได้เข้ามาเพียงเพียงแค่เข้ามาลอง แล้วก็เข้ามาเนี่ยอยากหนึ่งแน่นอนอยากจะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็อยากอาจจะมองอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เขาทำไปในระยะยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้องเลือกบริษัทที่มีที่เขามองแล้ว เขาเชื่อมั่น นะครับว่าจะอยู่ตรงนี้ไปกับเขาอีกนานๆนะครับคงจะต้องดูว่าบริษัทมีความพร้อมแค่ไหนในการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการทำงานนะครับการพัฒนาคุณภาพของเขานะผมชอบชอบใช้คำนี้ตลอดว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของคนเรื่องของ สิ่งที่จะขายคือผลิตภัณฑ์แล้วก็เรื่องของระบบการทำงานนะครับสามเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับซึ่งผมว่าคนที่จะเข้ามาในอุตสาหกรรมนี้ณวันนี้มีมีทางเลือกเยอะนะครับมีมีบริษัทให้เลือกเยอะก็คงต้องดูตรงนี้ให้รอบคอบนะครับ